สวัสดีค่ะ บ้านกบสุวนันท์ขอสามีแค่เรื่องเดียวจะได้อยู่อย่างสบายใจ หากย้อนกลับไปในตอนแต่งงานกันมา นานเก้าปีแล้วเรื่องครอบครัวของทั้งคู่นั้นสาวกบบอกว่าน้องณดาลูกสาวคนสวยมีพัฒนาการเล่นละครที่ดีกว่าเดิม ส่วนน้องณดลลูกชายคนเล็กนั้น ยังทำงานในวงการไม่ได้เพราะยังเด็กไป แต่ส่วนมากจะใช้ความทะเล้นและหน้าตาเป็นมากกว่าเอาใจพี่ป้าน้าอา จนมีแฟนคลับเยอะมาก และเรื่องความรักพ่อกับแม่กบนั้น แม้จะครองรักกันมาเก้าปี แต่เห็นแบบนี้แม่กบก็มีข้อแม้กับพ่อบรูคด้วยเหมือนกันนะคะ แต่งงานกันมาเก้าปีหมดโปรแล้วไหม ต้องบอกก่อนว่าคู่เราเป็นคู่สบายๆเลยง่ายๆจริงๆ ตอนปีแรกก็มีบ้างนะ แต่พอเป็นดอกไม้เราบอกว่าอย่าซื้อมาจริงๆ แล้วข้าวของก็เป็นของนอกกายจริงๆนะ กบเคยขอเขาไว้แล้วเรื่องนี้ อย่าทำให้เราเสียใจ อย่าทำให้กังวล เมื่อเขาต้องออกไปทำงานข้างนอก อยู่ด้วยกันมาสบายใจมาเก้าปีแล้ว อีกทั้งครั้งหนึ่งด้านกบสุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิท เพราะต้องคอยปลอบลูกจนฝันร้ายสะดุ้งตอนละเมอ หัวเราะ แต่นั่นเป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้ดูแลอยู่กับลูกและนอนกับลูกต่อไปเหมือนเดิม ไม่คิดจะแยกห้องนอน ด้วยเหตุผลนี้นี่เองจึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรูคดนุพรเพราะกบนั้นเลือกที่จะอยู่กับลูกนั่นเองจ้าและล่าสุดในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุ ห้าสิบสอง ปีของคุณพ่อบรูคสมาชิกสี่บ้านปุณกันก็ได้ออกกันไปชวนกันพักผ่อนทานอาหารนอกบ้านเฉลิมฉลองช่วงแห่งความสุขกันแบบพร้อมเพรียงพร้อมหน้าพร้อมตาขณะที่คุณแม่คนสวยดีกรีนางเอกกบสุวนันท์ก็ไม่พลาดเช่นกันที่จะนำเอาภาพบรรยากาศความสนุกมาฝากแฟนๆบนอินสตาแกรมให้ได้ส่องโมเมนต์พิเศษเต็มอิ่มพร้อมเปิดโหมดโรแมนติกสไตล์คนคลั่งรักด้วยการแนบข้อความหวานซึ้งมาโพสต์ภาพถ่ายดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาอ่านพากันยิ้มแก้มปริน่าดูเลยทีเดียว ขอบคุณ ทรัสโตมีเดียค่ะ